สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับเนาะซ่อมง่ายๆ by สักชัย มื้อนี้สิมานำเสนอ การ ทำท่อ หรือว่าการ Diy ท่อแบบที่สองของผมนะครับเนาะ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ก็คือแบบที่สองของผมแบบแรกที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับ ใส่ท่อเดิม แต่นี่เป็นแบบที่สอง เดี๋ยวสิมาฟังเสียงมึงนะครับเนาะว่าความดังมันสิ ดัง เท่าใดนะครับเนาะ หลังจากที่เฮ็ดท่อแบบนี้ออกมาแล้วนะครับเนาะ ครับผม ความดังมันจะอยู่ที่ เก้าสิบเดซิเบลนะครับเนาะ ถ้าท่อเดิมมานำโรงงานเลยก็สิอยู่หนึ่งร้อยสิบเดซิเบล มันสิลดได้ประมาณ สี่สิบเดซิเบลนะครับเนาะ ลดความดังนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิมาวัดขนาด ความยาวเส้นผ่าศูนย์กลาง ว่าเท่าใดเท่าใดนะครับเนาะ ความยาวตัวนี้จะอยู่ประมาณสิบเซนครับ ความยาวอยู่ที่สิบเซนติเมตรครับ ส่วน เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ เจ็ดจุดห้า ครับ นี่ วันนี้ คลิปหน้านี่ผมสิ ทำการ ประกอบ นะครับเนาะ สิเตรียมอุปกรณ์ คือเหล็ก ทุบ เหล็กตัวนี้ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ผมสิมาประกอบ การใส่ใส่ ข้างในของ ท่อนี่ ใส่เอาตัวใดใส่เนี่ย จั่งใดแบบใดเนาะครับเนาะติดตามได้คลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปนี้เอาสั้นๆเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอบขอบคุญขอบคุณนะครับเนาะที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ฝากไว้นำอีกจักคลิปนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ช่องซ่อมง่ายๆ by.สักชัยเนาะครับเนาะกับไอ้สักชัยที่เก่าแหละครับเนาะ ครับผมบ๊ายบายครับ